จากภาพที่ผู้ชมเห็นต่อไปนี้นี่ก็คือประเทศของ เอ่อรัสเซียแล้วก็ เป็นวันที่เอ่อมีอากาศอากาศสดใสแล้วก็ เป็นวันที่หยุดพักผ่อนของทหารหลายๆนายแล้วก็ วันนี้เป็นวันที่เอ่อ จะต้องทำการฝึกซ้อมยิงขีปนาวุธแล้วก็ แน่นอนว่าถ้า ใครที่ได้เห็นขีปนาวุธ เอ่อตัวนี้เมื่อยิงออกไปแล้วแล้วก็จะต้องเอ่อ ตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอน
Ебать его!
ไม่หนีก็ชิบหายแล้วงานนี้ จากภาพที่เห็นต่อไปนี้นี่ก็คือนายทหารสองคนที่เอ่อ ทำการฝึกซ้อมอย่างหนักแล้วก็ได้เล็งไปที่ยอดเขา เพื่อนๆของเขา ก็ เอ่อคอยเชียร์อยู่ข้างๆซึ่งเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดในตอนนี้ อยู่กับเฮียแล้ว ต่อมาก็ให้สังเกตชายสองคนนี้ให้ดี ชายคนนี้ซึ่งเอ่อ ได้ทำการฝึกสอนกับครูสอนที่มีประสบการณ์ในการเอ่อ เขวี้ยงระเบิดมามาเป็นสิบปี และแน่นอนในการปาระเบิดครั้งนี้จะต้องเอ่อเป็นไปอย่าง สวยงามและก็ปลอดภัยอย่างแน่นอนเลยทีเดียว ดังสนั่นลั่นทุ่งเลยทีเดียว จับตาดูชายคนที่ยืนอยู่บนหลังรถให้ดี เขามีดีทุกด้านแล้วก็ความสามารถอีกหลายเรื่องเลยทีเดียว เอ้ยนี่มันเศษเหล็ก ต่อไปจะเป็นทหารที่มีความเคารพ มีวินัย ต่อหน้าที่ซื่อสัตย์ก็เป็นทหารที่มีคุณภาพมีความแม่นยำสูง ทำไมรู้สึกเย็นเลยทีเดียว จากภาพนี้เพื่อนๆจะเห็นปืนที่เป็นสีดำที่อยู่ข้างบนสุด แน่นอนมันมีคุณภาพที่เอ่อ การทำลายล้างที่สูงแล้วก็มีเสียงที่ ดังกังวานแล้วก็หนวกหูเลยทีเดียว ไม่ต้องเสียงดังด้วยไม่ต้องตบมือมันจะดีของมันเองเลยทีเดียว และคลิปสุดท้ายแล้วก็สังเกตผู้ชายคนที่เอ่อถืออาวุธ ยืนอยู่คนเดียวแล้วก็ ท่ามกลางเพื่อนฝูงที่เอ่อ รอยืนเชียร์อยู่แล้วก็แน่นอนเขาเป็นคนที่ ชำนาญเอ่อเรื่องอาวุธ หลายหลากหลายประเภทแล้วก็ เอ่อไม่เคยกลัวกับ อาวุธที่ มีขนาดใหญ่ก็ตาม
A little sympathetic detonation there. You got that on video. Oh, I got that on video.
บอกแล้วว่าอย่าหาทำ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเฮ้ย